7 วันกำไรหลักแสน ลาออกจากพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ อาจารย์แม่ค่ะ เคยเป็นพยาบาลวิชาชีพมาก่อนค่ะ รับราชการมามากกว่า 30 ปีค่ะ วิสาดคอฟฟี่เนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ต้องการเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมด ฟื้นฟูร่างกายแบบเร่งด่วนเลยนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เนี่ยเป็นลมพิษ ผื่นขึ้นง่าย บางทีก็หายใจไม่ออกแน่นหน้าอก หรือคนที่ป่วยจากโควิด-19 มาก่อน ซึ่งคนกลุ่มนี้ต้องการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันมากที่สุด และกลุ่มโรคที่น่ากลัวมากเลย คือกลุ่มโรคที่เกิดจากปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกัน อย่างเช่นเบาหวานชนิดที่ 1 เป็นกันเยอะมาก โดยเฉพาะช่วงนี้เทศกาลนี้ ถ้าร่างกายได้รับเชื้อไวรัสนะ เป็นกันเกือบทุกคนเลย หรือแม้แต่ไทรอยด์เป็นพิษ ลองโควิด ปัญหาเข่าข้อของผู้สูงอายุ ความดัน ภูมิแพ้ เกาต์ รูมาตอยด์ คนที่มีเกี่ยวกับเรื่องปวดเมื่อย หรือแม้แต่ไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม กลุ่มนี้ตอบรับดีมาก ดีใจที่ลูกค้า inbox มาขอบคุณ ดีใจที่ได้ช่วยค่ะ คนกลุ่มนี้นะ ได้มาปรึกษาอาจารย์แม่ค่ะ จากเซ็ต 1 เดือน กลับมายกลังเยอะมาก แล้วก็ทานทั้งครอบครัวค่ะ อาจารย์แม่ไลฟ์สดลูกค้าทักเกือบทุกคน ง่าย ยอดจองพรีออเดอร์ไม่ได้ใช้เงินตัวเอง 7 วันกำไรหลักแสน 7 วันกำไรหลักแสน อาจารย์แม่ยินดีให้คำแนะนำธุรกิจจับเงินในอากาศ พ่อมดคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพร ผ่อนคลายได้สุขภาพ